โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่แก่เมิดเลย โอ้แก่ว่ะบ่ผิดโอ้ยนี่กำลังอ่อนกำลังขึ้นเลยจ้ะ
เอาเราไปอยู่ข้างบนไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
เบิ่งเนี่ยนะ เออแบบเบิ่ง เนี่ย แล้วก็สิพามาเบิ่งหม่องนี้ด้วยนี่น่ะ
รอดูสิ
นี่
อ๋อ นี่มันแก่แบบนี้
มันแก่
อืมมันแก่
แต่มันก็
อ๋อ
ถ้ามันแบบว่า
กินได้อยู่แต่ว่าน้ำมันโซกน้ำ
เป็นสี ใช่มันเป็นสีซีดแล้วมัน
อือหือ เบิ่งแล้วนี่พี่น้อง มาทางนี้นะพอฝนมันตกหลายตกปุ๊บมันกลายเป็นแบบนี้ไปเลยจ้ะ นี่เลย นี่จ้ะ อือหือนี่เบิ้ง อือหือ เบิ้งนี่ หมดเลยนี่ นี่เบิ้งนี่ เออ นี่ละจ้ะ อืมเนาะ
คุณจะมีอะไรคุณจะอะไรถ้าคุณไปก็คือเขาก็ให้หมดแหละ โอ้ my god มันก็อ่อนอยู่
อือหือ
โอ้ยนี่ก็อ่อนดูดิ
นี่กำลังเลยพี่น้อง นี่ อือหือ
หืม ดูดูขอนนู้นเต็มเลย
อืมเบิ่งนี่ขอนี่
ก็เก็บมัน ได้
นั่นนี่
มีดตัดตัด อุ้ยมันอ่อนไปเถอะ
นี่ก็เน่า อ่านี่ก็เน่า ตึกฝนเน่าหมดเลย เนี่ย พี่น้องเลย
ใช่นั่นเน่าติเนี่ย
นั่นพุ่นพี่
ฮะ
ตัวนั้นเน่า
อันไหนบ่เน่า
นี่เน่าเน่า
พูนพูนพูน
<laughs> อันนี้ก็เน่าเน่า
พูนพูนบ่เน่า
นี่เห็นนั่นนี่
เน่าไหมน้องนี่
นี่มาทางนี้
พูนไม่เน่า ข้างหน้าพุ่นน่ะ
อ่า
อันเนี้ย นี่ไม่เอาเน่า ต้องเอาเอาถุงมือไหมล่ะ
ถุงมืออยู่นี่โอ้ย อันนี้ก็เน่า พี่เอ้ย เราทำไมเรามาถึงวันมันเน่า <laughs> เน่าหมดเลย ป๊าดตัว นี่เน่าหมดเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะเนาะ บอบอบอพี่
บ่ก็ไม่เข้า
บอเข่าบอเข่านั่นน่ะขึ้นไปตรงนั้นเลยนั่น พี่อิดเออ ป๊าดเบิ่งนี่ พูด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พูดน่ะ เน่าหมดเลย โอ้ เสียดายอ่ะ เน่าหมดเลย อก เบิ่งนี่ นี่พี่น้อง อันนี้ก็ โอ้ยมีคนมาเก็บแล้วจ้านี่จ้ะ เก็บเมื่อวานนี่หรือเปล่านี่
แล้วก็ข้ามสะพาน
นี่ เบิ่ง นี่พี่เก็บได้อยู่นี่ นี่ พี่น้อง
โอ้นี่เด้
อืม นี่ อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่นี่ แต่ตัวนี้ไม่ได้ละตัวนี้ นี่ตัวนี้ได้อยู่ ได้กลุ่มนี้อยู่ หน่อยหนึ่ง
ตัวนี้เอาเอาเอามีด
นี่ได้อยู่นี่หน่อยนึง
อือหือ อือหือ เขาตัดไป อันนี้
อืม นี่
นี่กำลังขึ้นอยู่
อืม
โอ้โอ้เฉียด
อันนี้อันนี้อันนี้
บอดขอนนี่หลายคักแต่ว่า พี่น้องเอ้ยไปหมดเลยปุ่นนะ อือหือ เบิ่งนี่ หนาวไปหมดแล้ว โอ้ ย หมดเลยหมดเลย หมดเลยเพราะไรกินซ้ำ เหลือแต่ ความเน่าความเหม็น บ่ได้กินมันเลยสักน้อย โอ้จ้าพ่อจ้า
หมดหวังแล้วแหละเมนูต้มข่าไก่
หมดแล้วหมดหวัง
โอ
หมดห้วัง
ยแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ไม่มีคนมาเอาอ่ะพี่ถูกดูดิ
ใช่
ถ้าแบบว่า มาเอาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเต็มเลยเนาะ
เห็นบ่มีคนเก็บบ่มีคนมาเก็บ
มันสวยมากๆเลยไม่ใช่หรอกน้องฝนมันตกลงมาใส่ด้วยแหละ
ใช่
ดู จะ มีได้แค่นี้แหละพี่น้อง อ่า อ่า อ่าเก็บเลยยายอีทเก็บเลย
เก็บเห็ดอีกแล้วจ้า
เอาเลยยายอีทได้หม้อนึงพอดีเลยแหละ
มา
อ่าใส่น้ำหลายๆอ่านั่นเด้
ไปน้ำเลยลาย ใจ
ใสใส โอ้ยผู้น่ะเดินป่าตังกวงตังไก่ได้แค่นี้ เฮ้อพออยู่ดอกมามามาได้กินอยู่ เวลาเขาคนอื่นมาเก็บเขาได้งามงามเบิ่งตาเฮาเด้อนี่นะ อืม อืม เนี่ย พอได้กินอยู่